สวัสดีค่ะ โอ้ยตายแล้วนี่เจอกันนานเลยอ่ะขอเสียงปรบมือหน่อย
เชฟนราพาเพลิน พาเพลินจ้า
วันนี้นะคะเจอโดมิเนียนเนาะ แบบ อยู่เลเวล3แล้วว่าไม่ได้ออกไปไหนเลยอ่ะนั่งสไลด์สไลด์ IG อยู่นี่เขาบอกเลยนะร้านเจอร้านยำร้านหนึ่งอยู่โอ๊กแลนด์ตอแหลมากร้านยำร้านเนี้ยเห็นแล้วอยากกินเลยวันนี้นะ สั่งเลยสั่งให้มาส่งเลยแบบโอ้โหเห็นแบบยำปลาหมึกแล้วแบบตัวแน่นๆมากว่าร้านกินข้าวค่ะไม่ใช่ร้านกับข้าวเนาะเพราะมันเป็นร้านใหม่ไงเปิดใหม่แล้วอุ้ยยำแต่ของเขาแต่ละอย่างนี้แบบแซ่บจริงแบบเห็นรูปแล้วแบบเข้าใจไหมน้ำลายสอใส่น้ำปลาร้าด้วยเราเห็นยำแบบว่า หลายๆอย่างเป็นคนชอบยำอยู่แล้วไงวันนี้นะเชฟ มาเลยต้องมาส่งวันนี้เขาเลิกเขาพักงานบ่ายสองเออบ่ายสองวันนี้โทรสั่งตั้งแต่เที่ยงเลยปะเดี๋ยววันนี้ ไปคอยข้างหน้าบ้านกันมานี่ ตามโจโจ้มานะคะ มาแล้วอุ้ยตายแล้วยำปลาหมึกของอีฉัน แสด
สวัสดีค่ะ
งสวัสดีค่ะ
เอายำมาส่งค่ะ
เอามาแล้วเหรออุ้ยไวทันใจเลยอ่ะไวมากเลยอ่ะ
ก็พักเบรกพอดีก็เลย
เอาใช่ไหม
พักเบรกพอดี
มายังไงเนี่ย
วันนี้ไงสกูตเตอร์น่ารักน้องน้องเสี่ยวไป
โอ้เออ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 เขามี
อันนี้ยำปลาหมึกจ้ายำปลา
หุยยำปลาหมึกเนาะเนาะ
เดี๋ยวยังไงขอไปทำงานก่อน
นะเจอกันขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวเมาส์มอยนะ
ได้เลยได้เลย
ยังไงก็ฝากติชมด้วยนะจ๊ะ
อ๋อได้เลยค่ะขอบคุณมากๆเลิศ นี่ อุ้ยยำปลาหมึกของเรา มาแล้วค่ะโอ้ยตายแล้วทันใจมากเลยอ่ะร้านกินข้าวร้านนี้แบบอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ถนนโดมิเนียนโรดนี่เองนะคะวันนี้นะเห็นเขารีวิวบอกว่า ยำกุ้งสดอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โหเปรี้ยวปากวันนี้นะจัดมาเลยวันนี้ทะแดนขอโชว์หน่อยค่ะ packaging เก๋ๆมากเลยน่ารักมาก packaging เลยดูสะอาดเลยดูดีนะเพราะว่าเขาอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าแยกผักมาแล้วก็นี่ปลาหมึกแบบว่าโอ้ยดีอ่ะเป็นแบบขาวๆนี่เป็นคนชอบปลาหมึกอยู่แล้วไง แล้วขาดไม่ได้เลยน้ำยำเขาอันนี้แบบบอกว่าอย่าเพิ่งใส่ปลาร้านะที่จริงเขาเป็นสูตรแบบใส่ปลาร้ากับไม่ใส่สำหรับคนที่อยากใส่ปลาร้าก็แบบกินกลางได้เลยบอกว่าขอปลาร้าหนักๆนะพี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ของน้องบีวันนี้จะโจเองไม่ใส่ปลาร้านะคะเพราะว่าแบบเหม็นข้าวกินไม่เป็นนะคะปลาร้านะคะเดี๋ยววันนี้ เราจะผสมน้ำยำโอ๊ยแต่ละลอยสอ เธอมันจะเวอร์ไปไหมอ่ะจริงๆเขาทำเก๋มากเลยร้านเนี้ยเชฟที่เชฟมือหนึ่งเลยนะครับเขาทำอร่อยของเขา อุ้ยดูก่อนสดมากเลยอ่ะนี่แบบว่าเหมือนเพิ่งออกจากครัวใหม่ๆเดี๋ยวไม่ได้ตอนแหล ดูสิคะท่านผู้ชมปลาหมึกนะแบบว่า เนี่ยดูดิ ปลาหมึกเลิศมากเลยอ่ะโอ้ยตายตายตายแล้วทีเนี้ยแล้วก็เป็นผักแบบผักสดมากเลยนะผักสด เนี่ยถ้าเกิดแบบว่าใครอยู่หอไม่มีจงมีจานบ้านใครก็บางบ้านไม่มีจานก็เขาก็มีกล่องให้ใช่ปะแล้วแบบว่าเราก็เอามาคลุกกันเดี๋ยว เอาอย่างนี้ดีกว่าขออนุญาตเปลี่ยนใจใส่จานดีกว่าค่ะเพราะว่า เราอยากจะรู้ว่าโอ๊ยตายออกมาจากร้านอาหารแพงหรือเปล่าไม่นะคะวันนี้อยู่ที่บ้านอ่ะไม่ต้องออกไปไหนโทรสั่งเลยเขาขับรถไปส่งแป๊บเดียว10 นาทีแค่นั้นแหละไม่ถึงด้วยมั้ง5 นาที ใครๆอยู่ใส่ผักกรุบกริบหน่อยเพราะว่าตอนนี้น้องบีเป็นแบบ ท้องไส้ไม่ดีนะคะ เราก็ต้องใส่ผัก แบบ เห็นแบบเห็นพี่เจ้ยกินอ่ะอยากกินเหมือนเขาอ่ะแต่แบบหน้าตาไม่ให้นะคะ หน้าตาไม่สวยเหมือนพี่เจ้ยนะคะ เดี๋ยววันนี้ อุ้ย อุ้ยน้ำยำแบบว่าโอ้ยน้ำยำอร่อยมาก ดูสิสีสันแบบน่าอร่อยอร่อยมากๆเลย เดี๋ยวขอดมกลิ่นก่อน โอ้ยตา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 ยเลิศ ประหนึ่งว่าแบบซื้อที่ตลาดมาเลยนะเนี่ย เชื่อไหมแบบไปกินที่ไปเดินตลาดที่เมืองไทยอ่ะเคยเห็นไหมเดินผ่านๆตลาดนัดแล้วบอกว่า หอมกลิ่นยำอ่ะนี่อันนี้กลิ่นนี้เลย คือเดินตลาดนัดแล้วไม่เดินผ่านนะเข้าใจความหมายไหมต้องหยุดนะยำลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะจำได้ใช่ไหมเวลาเราไปเดินตลาดนัดที่เมืองไทยอ่ะอันนี้คือ กลิ่นเดียวกันเลยค่ะ ยิ่งกว่าตายแล้วว่าพริกเป็นพริกแบบเหมาส่วนมาแม่ ท้องไส้ปั่นป่วนแน่ๆเลยอ่ะ มาแล้วตายแล้วเราจะคลุกนะคะ ให้มันคลุกคลิก ถ้าเกิดใครกินแบบวันนี้แล้วนะรับงานไม่ได้นะจ๊ะ ร้องเพลงไม่ได้นะคะ อ้าตายแล้ว โชว์ก่อน ทะแดนหูยหรูหรามาเห่ามาก เห็นหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปดูใกล้ๆทีหนึ่ง มา เดี๋ยวขออนุญาตแบบชิมคำแรกก่อนนะคะ ปลาหมึกนุ่มแน่น หูยอร่อยอ่ะ ไม่เนื้อมันนุ่มจริงๆมันเข้าใจไหมบอกว่าบางที่มันแบบว่าพอแบบว่าลวกปลาหมึกแล้วมันเหนียวอย่างเงี้ยมันเป็นแบบ ถ้าเกิดภาษากระเทยว่ากินหนังสติ๊กเลยเดี๋ยวแต่ยังไม่ให้ค่ะ ประหนึ่งว่าใส่แบบโซดาไฟเยอะมากละลายในปากเลย <laughs> พูดเล่นนะ แต่อร่อยจริงมันสด พอกินเข้าไปแล้วปลาหมึกไม่เหม็นคาวอะไรอย่างเงี้ย อร่อย เดี๋ยวครั้งหลังจะสั่งกุ้งสดใส่น้ำปลาร้าให้กิน จะรู้มันอร่อยขนาดไหน ดูดิเพื่อนๆ เนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้อร่อยมาก โอ้โหน้ำแบบ ตายแล้ว ถ้าเกิดใครยังไม่อยากแบบยังเปรี้ยวไม่พอนะนี่ค่ะ มะนาว เขามีมะนาวให้บีบลงไปเลย ก็ โหอร่อยมากเลยอ่ะ นี่กินยำแบบนึกถึงอะไรรู้มานึกถึงแบบ ต้องกินไวน์อะไรเงี้ยกินเบียร์อะไรอย่างเงี้ย ตายแล้วมันขาดกัน โอ้ตายแล้วแบบ ดูดิแค่กินไปสองคำแม่จ๋าแบบว่า แบบเหงื่อเล็ดแบบว่าโอ้โหความเผ็ดแบบ ถ้าเกิด10นะความเผ็ดนี่ก็จะให้แบบมันแล้วแต่นะถ้าเกิดคนชอบเผ็ดก็จะชอบเผ็ดถ้าเกิดคนไม่ชอบเผ็ดก็บอกเขาว่าไม่เอาเผ็ดอะไรเงี้ยแต่สำหรับโจโจ้เองก็ชอบเผ็ดเนาะ ถ้า10นี้ก็คงจะให้สัก9ดีกว่าไหม9ดีกว่า10นี้ก็คือกินไม่ไหวแล้วท้องไส้พัง แบบโหเผ็ดแบบเผ็ดจริง ตายแล้ว แล้วสลัดผักนะเยอะเยอะมากเพราะว่าอะไรรู้ไหม ใส่มันเนี่ยยังไม่หมดเลยเราก็ค่อยๆเติมเอาเพราะว่าแบบบางคนก็ อยากจะกินแบบน้ำยำกับผักเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้องบีก็จะเติมผักเขาก็มีหลายอย่างนะ ดูดิ หั่นมาแบบสดๆเลยไม่ได้ทำค้างคืนนะจ๊ะร้านเนี้ย ไม่รู้แหละถ้าเกิดทำค้างคืนฉันจะโทรไปด่านะคะ เขาจะคือออเดอร์ปุ๊บสั่งแล้วก็ทำเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ทำแบบว่าไม่ได้ทำแบบว่าโอ๊ยกล่องกล่องกล่องเรียงไว้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เพราะร้านเขาบอกว่า ส่งดีมาก Delivery แบบทันใจ เดี๋ยวนะ นี่เราก็ใส่ผักแล้วก็ใส่น้ำยำเข้าไปอีก เนี่ยบรรยากาศอย่างเงี้ยต้องกินเบียร์จริงๆกินเบียร์เท่านั้นเหมือนใส่น้ำแข็งเหมือนที่เมืองไทยอ่ะ กินเบียร์แล้วแบบว่านั่งเมากับเพื่อนนี่รสนี้เลยอ่ะรสแบบว่าโอ้โหตายคุณแม่ เหงื่อแตก นี่ขนาดยังไม่ได้เก็บหมดนะ อืม อืม อร่อยมาก โอ้โหตายแล้ว ขออนุญาตแบบพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเพราะแบบเยอะมากเลยอ่ะโหยแบบไม่ไหวแล้ว กินให้กินไปร้องไห้ไปนะคะ ยังไงก็บอกฝากด้วยนะวัดร้านนี้เลยร้านอันนี้เดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้เลยนะคะร้านของร้านกับข้าวของเชฟนรานะคะส่งเร็วสะอาดอร่อยแล้วก็ราคาถูก add ไลน์หรือว่า Instagram หรือว่า inbox เข้าไปหาได้เลยนะคะนี่ขึ้นตามนี้เลยนะคะกดกระดิ่งและ Subscribe ให้นางด้วยนะคะเพราะว่าแบบ อร่อยจริงร้านเนี้ยอยากแนะนำเลยนะคะวันนี้แบบ โอ้โหแบบเผ็ดมากเดี๋ยวครั้งหน้าจะสั่งอันนี้มาให้กินสั่ง ยำแปลกๆดีกว่าเนาะแบบยำหมูยอดีกว่าไหมยำหมูยอมันไม่แปลกหรอกแต่ว่าแบบแต่ว่าใส่ปลาร้าอย่างงี้มันจะหายากสำหรับที่นี่นิดนึงเนาะสำหรับนิวซีแลนด์ของเรานะคะนะยังไงก็ฝากด้วยนะคะร้านยำน้องใหม่นะคะไวร้ายไวรัสวันนี้นะคะสำหรับร้านยำของเชฟนรานะคะวันนี้กินอร่อยร้านกับข้าวของเราตรงนี้เองค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะเจ้าลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับคลิปหน้าเนาะกับรายการเชฟนราพาเพลินนะคะบ๊ายบาย